ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรือเสาะสถานีรถไฟแห่งแรกของจังหวัดนราธิวาสครับ สีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส และการพูดคุยอย่างเป็นกันเองของผู้คนในตลาด สื่อถึงความเป็นมิตรอย่างชัดเจน
I got a job in the valley, but today I didn't go.
แต่มันจะไม่เหมือนปลาส้มของภาคกลางปลาส้มภาคกลางจะใส่ข้าว
ใช่ใช่ไม่เหมือน
อันนี้เหมือน
เขาใส่ข้าวคั่วแถวนู้น
อันนั้นปลาร้าอันนั้นปลาร้า
ปลาร้าใช่ปะ ข้าวเดียวข้าวร้อนๆหั่นหอมหั่นพริกหั่นพริก
สมัยก่อนนะร้านค้าแบบนี้มีแต่คนจีนนะทำแต่เดี๋ยวนี้มุสลิมค้าขายเก่งขึ้น
เราพยายามดูของเขาแล้วก็เราพยายามเขาทำได้เราก็ต้องทำได้
เขาเรียกเป็นเศรษฐกิจ ชุมชนที่เกิดขึ้นโดยชุมชน
เมื่อก่อนชุมชนคนจีนนะทางบ้านผมอย่างนี้แถวนี้จีนหมดเลย
สำหรับพี่นะ พี่ว่าพี่รักบ้านเกิด อยู่จนชินแล้ว ก็บอกว่าแยกออกได้ไงเสียงระเบิดเสียงปืนเสียงประทัดเราแยกออกแล้ว
มันแทบจะเป็นอันเดียวกันแล้วการพูดจาตอนนี้มันทุกอย่างมันเกือบจะเหมือนกันหมดฮะ
เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่เป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็เป็นเมืองที่รู้จักแล้วจะรักครับ